อะไรคะเนี่ย
안 녕 안녕하세요
สวัสดีค่ะ
พูดภาษาเกาหลีค่ะ
안녕하세요. 저는 이화여자대학교 영화국어학과 <laughs> 빈야라고 합니다.
เฮ้ยคอนเทนต์นี้ได้
ที่นี่ที่ไหนคะน้องแขก
안녕하 세 요
아, 네, 이화.
เออว่าคอนเทนต์อย่างนี้ว่า
น้องแขกเป็นเอาเสื้อน้องแขกมาใส่วุ่นวายมาก
ได้ได้ได้
ก็คือเพื่อนเรียนอยู่ที่นี่มา2 ปีเพื่อนถ่ายรูปเลย
เอาละเราถอดเสื้อละ
ไม่เจอความวุ่นวายครั้งนี้มาก่อน
แขกเราขอยืมเสื้อถ่ายรูป
เอาเลยเอาเลย
เออใช่ถ่ายด้วย
ก็ใช่ไงเราเป็นนักศึกษา
เออ
ทำไมเธอคิดได้
ทำไมคิดไม่ได้นะ อันเนี้ย
นี่ไงเด็ก Ewha จะมารีวิว Ewha ให้ฟังตึกนี้คืออะไรคะน้องแขก
ตึกนี้เรียกว่า ECC ก็ถ้าเป็นสมมติว่าถ้าเทียบกับไมโดนมันอารมณ์แบบ MLC
MLC เหรอ
MLC อะไรอย่างเงี้ยแหละ มีร้านข้าว มี ร้านสะดวกซื้อ ห้องทำนั่งทำงาน ห้องเรียน มีลานจอดรถอยู่ข้างๆมีโรงหนังด้วย
นั่นจอดรถอยู่ข้างล่าง มีโรงหนังด้วย
เออ มีโรงหนังสองโรงนะ
ตึกเนี่ยนะอันนี้มี6 ชั้น
เออ อยู่ตรง หกชั้นหกชั้น
รถไม่ไหว
กว้างใหญ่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 มีธนาคาร
มีธนาคาร ก็คือทุกอย่างซ่อนอยู่ในตึกนี้สองฟากนี้
ทุกอย่างอยู่ในนี้ ใช่แล้วใช่แล้วคือจริงๆมันเชื่อมกันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันสามารถเดินถึงกันได้
อ๋อ ข้างล่างมันเชื่อมกันด้วยแล้วคนนอกเดินเข้าไปได้ปะ
ใช่ ได้โอ้
ข้างล่างเนี้ยเหรอมีห้องเหรอ
ชั้นเนี่ยได้
ข้างล่างเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ข้างล่างนี่มันเชื่อมกันเนี่ยใต้บันไดตรงนั้นอะข้างล่างมันก็จะเป็นห้อง อะไรนะห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีที่ให้นั่งหรือว่าเด็กไปนอนอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อ แล้วไอ้ตึกตรงกลางนู่นน่ะคืออะไรนะ
อันนั้น
คืออะไรนะ
เป็นเรียกว่า เออเออ คนกวานหรือว่าโอพีถ้าเป็นไปดนนะจะเป็นประมาณนี้
โอ้ก็คือตึกอธิการเหรอ
ใช่ใช่ตึกอำนวยการ
นั่นคือตึก OP ตึกอธิการ
ใช่แล้ว เป็น main building
ช่วงนี้เป็นช่วงรับปริญญาเหรอ
ไม่แต่ว่าคือคนที่เขารับไปแล้วเหมือนเขายังไม่ได้ถ่ายมันเขาก็เลยมาเก็บตก
อ๋อ คือเขารับไปเสร็จแล้ว
ใช่เหมือนที่ไทยมันจะแบบปีหนึ่งปีหนึ่งใช่ไหมแล้วเหมือนเข้าเรียนเหมือนกันก็คือเข้าเรียนได้ปีหนึ่งรอบเดียวเวลารับแต่ที่เนี่ยรับเข้าก็
ใช่ อ่า
ทุกเทอม ปีละสองครั้ง
เราเข้าได้ทุกเทอมมันก็เลยจะมีคนเรียนจบไม่เหมือนกัน
ใช่มันก็เลยมีคนเรียนจบทุกเทอมเหมือนกัน
แต่เขารับปริญญากับใครอธิการเหรอ
อธิการปี
อ๋อ
ใช่แล้ว
ก็เลยมันก็เลยจัดงานรับปริญญาได้บ่อยมาก เป็นมหาลัยหญิงที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ Ewha จากเด็ก Ewha
อยู่ข้างๆยอนเซแต่ยอน
โอ้ยคิดถึงแสงแดด
71แล้วก็ลงป้าย
คนละร้านกันแล้วนะคะ ถ้าเข้าผิดชีวิตเปลี่ยน
ร้านอาหารแนะนำโดยเด็ก Ewha อุ้ยสวยมากเลย
ซีฟู้ดไก่ชีสเป็นต๊อกบกกีก่อนทีนี้กินต๊อกบกกีแล้วเขาก็จะให้กินข้าวผัดทีหลัง
น้องจะมาผัดให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
งั้นเราต้องสั่งสองถาดใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
ต๊อกบกกี
สั่งเป็นจำนวน7 คน
อ๋อ
จริงๆจริงๆแบบถ้าแบบ คือมันเหมือนต๊อกบกกีแต่ว่ามันจะแบบท็อปปิ้งเนี่ยมันต่างกันแบบเป็นซีฟู้ดอันนึงแบบ ซีฟู้ดอันนึงเป็นอีกอย่างก็ได้แบบ
อ๋อมันจะได้ไม่ต้องซ้ำ
ได้
เออมันจะได้
กัน
เอา
ได้
ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ตาม แขกเลย
เดี๋ยวรอน้องแขกสั่งกูจะอัดให้ดูเหมือนแบบ
ก็แล้วก็มันจะมีเดี๋ยว
ไร้สาระไร้สาระ
ระดับความเผ็ด
เอา
ก็คือมีคนมีสาระอยู่คนเดียว
ก็สไปใช่ไหม
เคยกินแค่ spicy เหมือนกันแต่ว่าคือมันก็ไม่เผ็ดมาก
เอา
เอา
เพื่อนเพื่อนเติมนิด
หรือว่าเอา spicy
มันจะเผ็ดมากไหมอ่ะ
ไม่เคยกินถึงเผ็ดมากแต่ว่ากินอันเนี้ยก็ไม่
해물치즈 3인분 매운 정도
เธอถ่ายให้เห็นหน้าน้ำแข็ง
지난번은 매운 거 먹으면 괜찮아요.
신라면?
아,
화끈?
네.
화끈, 화끈, 오케이. 예.
하나요.
예, 그리고
เธอลองถ่ายไปให้เห็นหน้าคุณป้าได้ไหม
치즈,
ให้พวก
สมัครช่วงกุมภาต้นเดือน
พี่เบน พี่เบนมาใส่เร็ว
กูต้องเข้าไหมเนี่ย
เข้ามาเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง ใส่ แล้วหนู หนูใส่ให้เจ๊อะ
ต้องใส่ให้กันด้วยนะ เอาฝั่งตรงข้ามแล้ว
ใส่ได้ไหมเป็นคนไทยเลยเนาะร้าน local ไงเขาบอกอยู่พี่ปิ๊นมาใส่ข้าวเป็นเพื่อนกัน
ใช่ฉันชอบนะอะไร local อย่างเงี้ยฉันชอบมากใส่
มีของทุกคน
มึงใส่ให้น้องแขกก่อน
ใส่น้องแขกก่อน
ใส่ให้น้องแขกทำไมมึงไม่ใส่ให้น้องแขก
น้องแขกมึงเห็นไหมว่าทำทีละอย่างได้ไหมมือเนี่ยไม่ใช่ทศกัณฐ์สิบทิศ
เอา
ช็อต feel อ่ะ ช็อต feel อ่ะเสียใจอยู่นะ
อะไร
กูไปไหนอ่ะไปห้องน้ำ
เออ ฝั่งนั้นเขาไม่รักกันเลยอะ ฝั่งนั้นเขาไม่รักกันเลย
ฉันชื่ออึนบี
ไม่ได้ชื่ออีบีหรอ
กูตบเลยนะยูนาบีก็ได้อะยูนาบีฉันเป็นยูนาบี
ชื่ออะไรชื่อ
ไม่มีใครคบ เรามาเล่นด้วยกันนะเพื่อนเพื่อนใหม่
นี่หรอ
มันไม่เห็นหน้านะ
เพื่อนใหม่เขาเขินอยู่ค่ะ
ใช่ใช่
เพื่อนใหม่เขาเขินอยู่เพื่อนใหม่มาเล่นด้วยกันเร็ว ไม่ฉันก็อยากเล่นเฉยๆอันนี้แต่ว่าไม่เป็นเราเปลี่ยนแล้ว
แหวนอะไร
ไม่ใช่ดี อ่ะ ถูกไหมฉันเป็นยูนาบี
I miss you น้องแขก มาเยี่ยมเพื่อนหรือว่ามาปวดเพื่อนมา เอาตรงไหนดีคะ จริง นู่นน้องแขกอยู่นู่น
สวัสดีค่ะ
สาว Ewha นะคะ ที่แนะนำไปทั้งหมดเมื่อกี้นี้ในคลิป
อยู่เกาหลี
เออแตมโอ้ยแกง
อันนี้เผ็ดมากๆเหรอ
อันนี้เผ็ดกว่า
อยากกินแล้วครับ
เผ็ดไม่ใช่
อันนี้เผ็ดน้อยแต่ก็เผ็ด
เผ็ดแต่ก็เผ็ดนะ เผ็ดน้อยแต่ก็เผ็ดมากแต่อะ
ไม่มีรสนะ
เอาถ่ายยัง
เลยอยู่แล้วใช่ไหม
ถ่ายยัง
เอามาหนึ่งสองสาม
คอนเทนต์พายุหมุนต้องมา
อ่ะมันยืดเหรอ อร่อยอ่ะ
เออร้านนี้อร่อย
ตายตาย ตายตาย
แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้เคียงอยู่เออไปอันลงไปแล้วก็ไปแตงโมต่อได้เลย
ยกนะ เนี่ยเดี๋ยวไปชิมของเผ็ดหน่อย
ฝั่งนู้นพวกแกช่วยทำให้มันดูน่ากินแบบน้องแขกหน่อย
พี่ถ่ายไว้แล้วใช่ไหม
โอ้ยวุ่นวายมากมือพันกันอะไรขนาดนั้น
ไต่ขึ้นมา
อันนู้นเผ็ดไหม
พอแล้ว
เผ็ด
เผ็ดกว่า
เผ็ด
เผ็ดเลย
เผ็ดเลย มึงอยากได้น้ำหอยเลย
น้ำหอย
อันนี้คือเผ็ดที่สุดในร้าน